ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็เร่งจัดส่งแล้วก็สำหรับลูกค้าหลายท่านที่สั่งเข้ามาครับออเดอร์วันนี้ก็เยอะพอสมควรครับไม่ว่าเป็นเครื่องเสียงชุดครับวันนี้ก็ทั้งหมดสามชุดครับผมนี่ครับ ชุดนี้ เอ บี แปดร้อย ในชุดมีครบทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นครับ คอร์สครับผม แล้วก็ปลั๊กไฟครับไม่ว่าจะเป็นไมค์ลอยครับผมครับตัวนี้เรากำลังเริ่มเริ่มจัดชุดเขาแล้วครับผมไมค์ลอยนี่ก็เป็นคลื่นใหม่นะครับผมลูกค้าหลายท่าน ต้องพยายามดูให้ดีนะครับก่อนซื้อไมค์ลอยอย่าว่าเห็นถูกเราซื้อครับไมค์ลอยเรามีคลื่นใหม่คลื่นเก่าถ้าคลื่นเก่าครับเขาจะตัดการใช้งานเลยจะใช้งานไม่ได้ครับสังเกตดูบางท่านซื้อไมค์ลอยหลายๆปีไปแล้วครับเห็นไหมครับไม่ท่านจะใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคลื่นเก่าเขาตัดคลื่นทั้งหมดครับหรือใช้ได้ก็มีสิทธิ์เสี่ยงโดนจับได้สำหรับไมค์ลอยครับผมครับ แต่ละชุดก็มีไมค์ลอยครับทุกชุดครับผมครับ นี่ครับครบชุดเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานก็กำลังเริ่มต่อสายเริ่มลองครับเครื่องเสียงมันยากตรงที่เราต้องได้ลองด้วยได้ test ด้วยก่อนที่จะส่งครับผมมาทีนี้เรามาดูการต่อ rack กันว่าขั้นตอนการต่อมีอะไรบ้าง ขั้นตอนการจัด rack ก็จะยากพอสมควรครับเพราะว่าอุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างครับผมครับในการเข้าไปใน rack ครับผมครับกว่าจะดังได้แต่ละตัวไม่ใช่ธรรมดาเครื่องเสียงครับผมครับ ถือว่ายากพอสมควรครับผม อ่าแกะกล่องก็ยังยากแล้วครับผมมือนี่ครับ ขอไปแล้วคอสามทางครับผมเราใช้คอสามทางให้ลูกค้านะครับเพื่อในอนาคตลูกค้าอยากเปลี่ยนระบบเป็นสามทางก็สามารถเล่นได้เลยครับผมครับบางคนก็ถามว่าทำไมไม่เอาคอสสองทางเล่นแค่สองทางเอง เราเพื่ออนาคตลูกค้าดีกว่าครับเพราะว่าคอสมันห่างกันหลักร้อยสองร้อยเองนะครับห่างกันไม่เยอะครับผมคอสเราจะวางบน power ไม่ได้นะครับเดี๋ยวกาวมันหลุกกันครับผมเพราะว่าระบบกาวจะมีทั้งกาวร้อนกาวเย็นครับการบอดไว้ครับผมไม่ลองก็ไม่เป็นไรครับแต่ความปลอดภัยครับลองไว้ดีกว่าครับผมในไมค์ลอยครับเขาแถมนี่มาให้ด้วยครับแบบพอดีครับผมครับ นี่ครับผมแล้วก็จัดไปเลยลองคอร์สครับผมหลายคนที่เจอปัญหาฮัมบ้างอะไรบ้างครับแนะนำครับลองหายแน่นอนครับ ครับเพราะว่าระบบกาวแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับผมครับคอร์สเสร็จต่อไปครับขั้นตอนต่อไปคือไมค์ลอยครับผมนี่ ไมค์ลอยเป็น ยู เอ็ม สิบห้า ครับผมครับออกมาแล้วครับผมครับตัวนี้รับคลื่นได้เป็นร้อยเมตรนะครับผมตัวนี้เป็นร้อยเมตรครับผมครับไมค์ลอยราคาถูกครับจะเอาเสียงดีเหมือนราคาแพงไม่ได้ครับไมค์ลอยราคาถูกคือหนึ่งในไกลครับผมเพราะอะไรครับเขาไปขึ้น ยู เอช เอฟ ครับสำหรับไมค์ลอยราคาถูกเขาเลยได้ไกลครับแต่ไมค์ลอยราคาแพงครับผมครับเขาจะเป็น wireless นะครับเป็น wireless จะได้ไม่ไกลครับแต่แลกมาด้วยเสียงที่มีคุณภาพมากขึ้นครับผมไมค์ลอยก็จะมีอุปกรณ์แถมหลายอย่างครับว่าเป็นชุดต่อเสาหน้าครับผมนี่ครับถ้าเรา rack นี้ครับเราต่อเสาหน้าเลยครับผมครับตอนแรกผมก็งงครับลูกค้าสังเกตดูครับมันจะมีมันจะมีมุมของมันนะครับผมครับที่เราเสาก็จะมีมุมเอียงเข้าไปหนึ่งหนึ่งจุดมันจะไม่กลมนะครับตอนแรกผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าใส่ผมได้ถามน้องๆครับผม ถ้าถึงมุมมันก็กรึบเข้าเลยแหละครับ มันก็จะขันยากนิดหนึ่งครับ นี่ครับเสร็จแล้วข้างหนึ่งแล้วก็หมุนเข้าข้างหลังเลยครับผมครับ ทำไมถึงย้ายไปข้างหน้าครับผมเพราะว่าอันนี้เป็น rack ครับมันอยู่ใน rack ครับผมอยู่ใน rack อย่างนี้ครับไมค์ลอยถ้าตั้งเสา ตั้งเสาตรงๆนี้ครับผมมันจะไม่ดีรับขึ้นไม่ดีครับไม่สู้ตั้งแบบเก้าสิบองศาครับจะรับเสาจะรับสัญญาณได้ดีกว่าครับผมครับเก้าสิบองศาจะสัญญาณดีกว่าได้ไกลกว่าครับผม
กดกับ
นี่ครับก่อนใส่ก็ทดสอบดีครับผมคอร์สกลับหัว อึ๊บนี่ครับกลับคืนครับผม มันเป็นมุกครับมันเป็นมุก อ่าต่อมาก็ไม่ลอยเข้าเลยครับผมเข้าแหลกเลย อึ๊บนี่ไม่ลอยครับต่อมาครับอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากและ save ความปลอดภัยมากที่สุดคือปลั๊กไฟครับผมครับนี่ตัวนี้รวมทั้งหมดของปลั๊กไฟอยู่ในนี้ครับผมครับ ใช้งานก็เสียบไฟก็เส้นเดียวก็ดังเลยครับผมครับ เปิดซิงเลยครับผมเปิดซิงเลยครับเห็นไหมครับคอยมีสายที่เสียบกับไฟ เอ ซี ของเราเลยนะครับผมกับปลั๊กไฟที่บ้านเราได้เลยครับข้างหลังครับเขาก็จะมีปลั๊กให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดครับเสียบเข้าตรงนี้ครับผมครับเวลาใช้งานครับก็เนี่ยครับมีเบรกเกอร์ครับโยกเบรกเกอร์ตัวเดียวก็สามารถใช้งานได้เลยครับผมสำหรับปลั๊กไฟครับมีเกบอกโวลต์ด้วยนะครับผมครับ จะง่ายครับเวลาเสียบเวลาไฟกุ่งไฟเกินก็สามารถดูเกก่อนได้ก่อนที่เรายกเบรกเกอร์ครับผมครับ rack ชุดนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทได้ครบเซตไม่ว่าเป็นสายสัญญาณไม่ว่าเป็น mix ครับไม่ว่าจะเป็นสายลำโพงเราให้ทั้งหมดนะครับชุดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากแต่ power เป็น เอ บี หกร้อยครับผมใครต้องการความแรงก็ up เป็น แปดร้อยหรือ up เป็น หนึ่งพันสองร้อย ได้เลยครับผมครับอุปกรณ์ต่อมาครับ mix ครับผม mix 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 ครับ mix mix สี่ไมค์ครับหนึ่งตัวครับสำหรับชุดนี้ครับผมครับแล้วก็ขายมาผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยตัวครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับถือว่าใช้ดีมากครับไม่ค่อยมีปัญหาครับผมครับฟังก์ชันเขาก็ครบด้วยไม่ว่าจะเป็น อี คิว นะครับมี อี คิว ในตัวครับผมครับลูกค้าไม่ต้องเพิ่ม อี คิว ไม่ต้องเพิ่มอะไรครับ มีเอฟเฟกในตัวอีกครับผมครับเอฟเฟก Echo Delay มีหมดนะครับในตัวเดียวเราสามารถเปลี่ยนเบอร์หมุนได้เลยครับผมครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธครับบลูทูธก็สามารถบลูทูธได้เหมือนกันครับบลูทูธโทรศัพท์เราครับไม่ว่าเป็น ยู เอส บี ก็สามารถใช้งานได้ในตัวเดียวครับผมครับถือว่าคุ้มค่ามากครับผมครับในช่องก็ถือว่าพิเศษครับตัวปรับทั้งหมดสามตัวไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแหลมครับครบเซตทุกอย่างครับผมครับมีมอนิเตอร์ด้วยครับใครได้มอนิเตอร์ก็สามารถใช้งานได้ด้วย ครับเอฟเฟกก็ตัวนี้ครับเร่งได้หมดทุกอย่างครับตัวนี้ก็เป็น balance ซ้ายขวาครับ ครับและแก๊กครับผมครับพิเศษเลยครับผมลูกค้าหลายคนสงสัยว่าเสียบแก๊กธรรมดาได้ไหมได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแก๊กตัวนี้ก็เสียบได้ครับผมนี่ครับเสียบได้ครับแล้วก็อีกหนึ่งแก๊กครับผมแก๊กธรรมดาครับนี่ครับ หัวธรรมดา mono นี้ก็เสียบได้ครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่รุ่นใหม่ครับผมตัวนี้แต่ก่อนอาจจะมีอีกรูหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับเพื่อสลับเสียบแก๊กตัวนี้ครับแต่นี่เป็นตัวใหม่แบบใหม่ครับผมเขาเป็นสองอย่างมาให้เลยครับผมครับ มาเรามาเริ่มต่อสายกันครับผม เพื่อลูกค้าจะไปใช้งานได้แบบง่ายๆครับผมครับอันนี้ก็เป็นเสียงกลางครับผม เสียงกลางครับเสียงกลางครับผมครับแล้วก็อุปกรณ์สายครับผมชุดนี้ก็จะมีสามเส้นทำไมถึงมีสามเส้นครับผมเส้นแรกจาก mix ไปหา cross จาก mix ไปหา cross นะครับผมเส้นที่สองครับจาก cross หา power นะครับผมครับและเส้นที่สามครับ จาก mix ไปหาไมค์ลอยครับผมเส้นที่สามมาเรามาเริ่มต่อนะครับผมครับ ขั้นตอนแรกครับเสียบไฟครับเสียบไฟแล้วก็ไม่ดึงออกเยอะครับดึงออกนิดเดียวนะครับผมเพื่อได้เก็บสายได้สวยงามครับนี่ผมดึงออกแค่นี้ครับดึงออกมาเยอะแล้วก็เสียบมาขึ้นไปหาตัวมันเลยครับไม่ว่าเป็นปลั๊ก cross ครับผมก็ดึงออกแค่นิดเดียวครับผมครับนี่ครับผมนี่ครับเสียบข้างในกันเลย มาหนึ่งเส้นครับไมค์ลอยครับผมครับมาดูกันครับข้างในก็จะช่องเล็กมากพอสมควรนะครับผมครับ นี่ครับนี่สายที่เสียบไฟบ้านเรานะครับเส้นนี้ครับผมครับนี่คอสผมก็เสียบแล้วครับผมนี่คือหาปลั๊กไฟเราเลยครับผมครับหลายคนสงสัยว่าเอาไว้ทำไมปลั๊กไฟนี้ครับคือนี่คือประโยชน์ของมันครับผมครับคลิปนี้ไม่รู้จะเอาเป็นอะไรดีครับเพราะว่ายาวเลยเกินครับ ก็หนึ่งตัวครับปลั๊กไฟ power ก็ต้องเข้าไปเหมือนกันนะครับเข้าไปเสียบเหมือนกันครับ เวลาใช้งานก็ง่ายครับนี่ก็เป็นปลั๊ก mix ครับปลั๊ก mix ครับ แกะเลยปลั๊ก mix ว่าใช้ยาวครับผมครับ อ่าโอเคปลั๊ก mix ก็ขึ้นมาแล้วครับผม ต่อมาครับผมต่อมาครับการไล่สัญญาณง่ายๆครับผมครับเริ่มต้นจาก จาก mix ก่อนครับเริ่มต้นจาก mix ก่อนนะครับนี่จาก mix ครับใน mix ครับ output นะครับ output คือออกครับนี่ออกจากตรงนี้ครับการไล่สัญญาณง่ายๆครับออกครับออกต้องมาไหนครับออกต้องไปเข้า in ใน cross นะครับผมครับ ใน cross ก็จะมีสองรูนะครับเห็นไหมครับ in in ครับผมครับมันเข้าใครเข้ามันอยู่แล้วครับไม่สามารถเข้าตรงนี้หรือตรงนี้ได้ครับผมครับมันบังคับไม่เข้าเองถ้าเราต่อ output มาถูกไม่ต้องกลัวว่าเสียบผิดแน่นอน output จาก mix มาเข้า in cross ครับผมก็จะมืดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปเราถ่ายตามงานจริงครับ ครับการเสียบแก๊กเขาก็จะมีหัวใช่ไหมครับสามขานี่ครับผมครับพยายามมาตรงเหล็กนี้ขึ้นข้างบนนะครับก็จะเข้านะครับผมบางคนเสียบจนแก๊กหักก็มีครับผม ต้องระวังด้วยตรงนี้ครับผมครับ มาเส้นต่อไปครับเส้นต่อไปครับ ก็เหมือนกันครับฝั่งนี้เป็น output ครับออกจาก cross ครับผมครับ ผมก็จะใช้สีแดงนะครับเป็นเบสเห็นไหมแถบแดงเป็นเบสครับผมครับผมก็เอาเข้าเบสเลยครับผมผมเอาฝั่งนี้เป็นเบสนะครับผม เห็นไหมครับนะครับเอาเบสครับเห็นไหมครับเนี่ยเอาเบสครับ ฝั่งนี้ครับผมเอาเป็นเสียงกลางครับนี่ครับครับเป็นระบบสองทางครับต้องใช้รูแหลมครับต้องใช้ตัวแหลมครับเป็นตัวส่งเป็นกลางสองทางแล้วก็อย่าลืมกดครับ สวิตช์นี้ลงหนึ่งครั้งนะครับผมนี่ครับปึ๊บเห็นไหมครับเขานี่เขาจะมีบอกว่ากดขึ้นสองตัวเป็นสามทางครับกดลงหนึ่งตัวจะเป็น สองทางเห็นไหมครับเห็นไหมครับผมก็กดตัวนี้ลงครับก็เป็นสองทางได้เลยครับมาทีนี้ก็สายออกมาแล้วครับทีนี้ครับผมครับ ผมเอาฝั่งนี้เป็นเบสครับผมก็เอาที่ใส่เลยครับเบสครับผมเบสฝั่งนี้เป็นกลางครับก็กลางฝั่งนี้เลยครับผมครับ มาครับแล้วก็หนึ่งเส้นครับ ทีนี้ผมออกจากไมค์ลอยนะครับนี่ไมค์ลอยครับก็มี output output จะเป็นเหมือนกันทุกตัวเลยทุกยี่ห้อครับจะเหมือนกันเหมือนกันหมด output input จะใช้แก๊กคนละแบบกันนะครับผมครับ output ออกมาครับ อ่าต่อมาครับสองเส้นนี้ครับ แล้วก็มาเข้าที่ mix เอาเลยครับผมนี่ครับ in เข้าไปครับผมนี่ครับผม ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งชุดนะครับสำหรับตัว rack ครับราคา หมื่นเจ็ดพัน บาทครับพร้อมสายตุงสายตู้อะไรครบทุกอย่างครับตัวนี้ครับหลายคนสงสัยว่าเขาไว้ยังไงครับผมนี่ครับอุปกรณ์สำคัญครับในการใช้งานครับสำคัญมากครับตัวนี้ครับผมถ้าไม่ mark สายลูกค้าก็งานเข้าเพราะว่าลูกค้าเริ่มจากหนึ่งทุกคนครับผมเมื่อกี้นี้ผมมาฝั่งนี้เป็นเสียงกลางครับผมก็ต้องติดกลางตรงนี้ครับผมนี่ครับฝั่งนี้เป็นเบสผมก็ติดเบส ปึ๊บนี่ก็ก็ต้อง mark ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น power หัวแก๊กครับผมครับครับแล้วก็ต่อมาครับสายตู้ครับชุดนี้จะมีสายตู้ไปด้วยครับทั้งขายด้วยทั้งให้ความรู้ด้วยวันนี้ครับหมื่นเจ็ดพันครับผมชุดนี้มีสายตู้ไปด้วยลูกค้าก็มีตู้เก่าก็สามารถต่อได้เลยครับมาแล้วต่อไปเลยครับทีนี้ ต่อเสร็จแล้วก็ต้อง mark mark สายอีกนะครับเพื่อความปลอดภัยของใช้งานลูกค้าเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบสองทางครับเราต้อง mark ทุกจุดครับต่อสายลำโพงผิดชีวิตเปลี่ยนครับเกิดดอกขาดได้อะไรได้ครับหลายอย่างครับผมครับ แล้วก็อุปกรณ์สำคัญที่หนึ่งอุปกรณ์ครับ cable tie ครับผมครับภาษาอีสานเรียกว่าสายรัดครับผมครับการเก็บสายครับผมผมก็จะเอาชุดนี้เก็บด้วยกันเลยครับเพราะว่าลูกค้าได้เสียบแค่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้ครับผมจะได้เสียบกับสายตู้ครับจะได้เสียบเข้ามาในระบบครับนอกนั้นเราจะเก็บให้ทั้งหมดนะครับผมครับ ต้องเอาสาย เอ ซี ขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวสาย เอ ซี หายครับลูกค้าบางคนซื้อไปสาย เอ ซี หาสาย เอ ซี ไม่เจอครับทั้งๆที่มันก็ยัดอยู่ข้าง rack นี่แหละครับ <laughs> สายไฟเส้นนี้ที่รัดไว้เพราะอะไรครับเผื่อลูกค้าไปดึงข้างในหลุดครับผมเราก็ต้องรัดรัดไว้นะครับเผื่อขาไปสะดุดบ้างลูกไปสะดุดขาบ้างครับเดี๋ยวไส้ในหลุดครับโดยการเราเอาสายไฟครับไว้ข้างในใช่ไหมครับผมสายยานไว้ข้างนอกนะครับผมครับไม่ให้สายมันติดกันครับที่ติดกันเกิดจากการทำได้ครับสายไฟกับสายสัญญาณครับมีผลต่อกันได้แต่ถ้าระบบไม่ใหญ่ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าระบบใหญ่มีปัญหาแน่นอนครับผมครับ แล้วก็การเก็บสายไปเรื่อยก่อนครับเพื่อความสวยงาม ครับก็จบไปหนึ่งอดีตครับถือว่ายาวมากคลิปนี้การต่อสายเพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่เข้า rack ครับผมเข้า rack เข้าเลยเริ่มต้นทุกอย่างครับทำให้คลิปนี้ยาวนานมากครับผมครับและการต่อสายระบบก็จะประมาณนี้ลูกค้าก็สามารถไปประยุกต์ใช้งานได้เลยครับผมเดี๋ยวแต่ปิ้นนี้ให้ดูครับผมเอาละครับผมไว้เจอกันอดีตความรู้ต่อไปจากเอกซาวด์ครับผมครับผม